พื้นที่ด้วยครับ เอกสิทธิ์ยกลูกนี้มาเอ้าแล้วบอลตกไปถึงจอห์นบาโจยิงโอ้โหติดเซฟของวรวุฒิศรีสุภาครับ
เอ้า โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับแฟนท่าเรือครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ถ้าดูแบบนี้นี่คือถ้าเข้าไปก็ต้องเช็ค
ล้ำหน้าครับ
VAR แหละครับ
ครับแต่ว่านี่ฮะ วรวุฒิไม่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายครับ
สุโขทัยนี่ห่างเกมไปนานอ้าวแล้วดูจังหวะนี้ลับขึ้นมาครับอ้าวไม่ล้ำหน้าแล้วย้อนกลับมายัดยิงบอลเลยยิงก็โหแป๊กแล้วกดอีกทีลูกนี้ติดเซฟของกิติพงศ์ครับโอ้โหวางเท้ายิงเลยครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ
กิตติพงศ์ครับน่าสนใจครับ เป็นทางยานิกโบลี่พลาดก่อนนะฮะ ยิงวืดไปเข่าทับหลุดนะฮะเนี่ย
โอ้โห
ยานิกโบลี่โอ้โห
คือจะบอกว่าปล่อยหลอกก็ไม่ใช่แหละครับ
<laughs>
กลายเป็นว่าคนที่มีโอกาสได้จบเยอะช่วงนี้ของท่าเรือคือณัฐวุฒิตัวสำรองเนี่ยครับ
ใช่ครับ
พิทบูเข้าซ้ายก้มหน้าแล้วลองยิงดูโอ้โหเซฟอีกแล้วครับโอ้โหวินปัดไว้ได้ก่อนแล้วสมพรยศไม่ยอมง่ายๆครับ
เนี่ยครับจังหวะแตะมาให้แล้วก็ ล้องเข้ามาครับเข้าซ้ายยิงโอ้โห
เฮบาตี้อู้แล้วไหลมาทางซ้ายวันเดอร์หลุยในกรอบยิงด้วยขวาติดเซฟปฏิวัติคำไหมยังครับโอ้ไม่ได้ประตูขึ้นนำ
จังหวะการยืนของปฏิวัตินะครับยืนตำแหน่งได้ดีแต่ว่าจังหวะนี้พลาดนะครับแล้วดูครับได้ยิงแบบล่อเป้าเลยนะครับจังหวะยิงด้วยขวาครับของทางวันเดอร์หลุย นี่ดีนะครับที่ออกไปเร็วครับยืนตำแหน่งได้ดีด้วยถ้าไม่อย่างนั้นมีโอกาสโดนยิงประตูขึ้นนำเลยครับ
จ่ายมาตรงนี้เดนิสมูริโลมีชิดชนกอยู่เข้าขวาด้วยแล้วยิงลูกนี้ตรงตัวสินทวีชัยซ้ำอีกทีโอ้โห super save ครับสินทวีชัย2ครั้งติดๆครั้งที่3มาดูยิงลูกนี้ยังเป็นสินทวีชัยที่เซฟไว้ได้ครับโอ้โห
นี่เป็นจังหวะแรกครับ 1 2 ครับ และจังหวะที่ 3 เอามาดูวิ่งมากดจังหวะนี้ครับติดปลายมือครับ3เซฟครับสินทวีชัย